สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานจอย flydigi บนมือถือนะครับ โดย part นี้เดี๋ยวผมจะพูดเกี่ยวกับปัญหาหรือคำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ โดยที่ผมกรองมาแล้วนะครับ ว่าถามเยอะจริงๆนะครับ ใน part นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้า part นี้กระแสตอบรับดีเดี๋ยว part หน้าผมก็จะทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือใครที่เล่นจอยผ่านคอมนะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ จอยใช้กับโทรศัพท์รุ่นใดได้บ้าง ใช้กับ iOS ได้ไหมนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ 2 รูปแบบนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ หลักๆแล้วจอย flydigi เขาจะมีทั้งโหมด X Input แล้วก็ D Input นะครับ แบบ X Input เนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อแบบมาตรฐานจอย Xbox นะครับ หรือมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปก็คือเทียบเท่าจอย Xbox นั่นแหละครับ เชื่อมต่อได้ทั้งระบบ iOS Android รองรับ Native Mode ก็คือโหมดที่เกมนั้นรองรับจอยอยู่แล้วนะครับ กล่าวก็คือแบบเขา optimize มาเพื่อให้ใช้จอยได้ด้วยนะครับ หรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่อยู่ใน Steam เป็นหลักนะครับ อย่างเช่น Apex Legends Helldivers Elden Ring นะครับ พวกนี้เขาจะมีระบบจอยเข้ามา support นะครับ บนมือถือก็เช่นกันนะครับ อย่างเกม Genshin นะครับ Diablo นะครับ Minecraft นะครับ อันนี้คือเกมที่เป็น Native Mode นะครับ ก็คือต่อแบบ Xbox เล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านแอปใดๆนะครับ รวมถึง Emulator ต่างๆนะครับ เช่นโปรแกรมจำลอง PSP นะครับ โปรแกรม PS1 นะครับ ที่ตอนนี้เขาแพลตฟอร์มเข้ามาในระบบ Android iOS แล้วก็สามารถนำไปเล่นได้ด้วยนะครับ อันนี้คือโหมด X Input นะครับแล้วก็ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ต่อโหมด X Input เล่นเนี่ยบน iOS Android เนี่ยไม่อยากผ่านแอปให้วุ่นวายนะครับ 1 คือคุณต้องเกมที่รองรับจอยก่อน 2หลายคนถามว่าแล้วโหมดนี้ gyro ได้หรือเปล่านะครับ ตอบว่าได้นะครับ gyro ได้แต่ว่าต้องไปเซตค่าใน PC ก่อน โดยใช้ค่า config ของ PC นั่นแหละครับ PC เซตยังไงก็นำมาใช้กับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบที่2นะครับเขาจะเรียกว่า D input นะครับ D input เนี่ยก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว iOS นะครับทั้ง iPhone แล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยจะไม่รองรับแล้วนะครับ มันจะรองรับแค่ Android 10 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ โดย D input เนี่ยการเชื่อมต่อแบบนี้จะมีอยู่ในจอย flydigi นะครับ ซึ่งสามารถนำไปเล่นกับแอปพลิเคชันที่จะมีชื่อว่า flydigi Game Center ก็คือแอปนี้นะครับ ซึ่งแอปนี้จะทำหน้าที่ในการ setting ปุ่มต่างๆ แทนนิ้วมือเรานะครับ กล่าวก็คือเกมที่ไม่รองรับจอยอย่างเช่นจำพวก PUBG นะครับ ROV นะครับ หรือเกมอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ใส่ระบบจอยเข้ามานะครับ ตัวแอปนี้ก็จะทำหน้าที่ในการตั้งค่าปุ่มให้นะครับ ตามที่เราเซตนะครับ ครับผมมาถึงคำถามที่ 2 กันนะครับ ใช้งานกับแอปพลิเคชันแล้วปุ่มตั้งค่าหายไปนะครับ ไม่สามารถตั้งใด ๆ ได้เลยนะครับปุ่มตั้งค่าที่เพื่อนถามเข้ามาเยอะก็คือตัวนี้ครับ มันจะเป็น pop-up ลอยอยู่ข้างจอนะครับ ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ mapping ปุ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันสามารถ mapping ปุ่มได้ทุกปุ่มเลยนะครับ นี่ครับ ก็สามารถลากออกมานะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ มีเยอะแยะนะครับ มีให้เยอะเลยนะครับ การตั้งค่าปุ่มเนี่ย มันจะต้องอนุญาตแอปก่อนนะครับ โดยใครที่ใช้งานครั้งแรกเนี่ย เวลาเรา ลงแอปโหลดจากแอปมาจาก store เนี่ยตัวแอปพลิเคชันเขาจะให้เราอนุญาตแอปแล้วก็อนุญาตทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ1นะครับ2ถ้าอนุญาตแล้วยังไม่ขึ้นนะครับแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์รุ่นใหม่สมัยนี้นะครับเขาจะใส่แอปพลิเคชันที่เป็นแอปพลิเคชันของแบรนด์เขาเองนะครับเป็นแล้วแต่จะชื่อเรียกนะไม่ว่าจะเป็น Game Booster Game Space นะครับ Game Hub เพื่อมา Optimize ให้เครื่องลื่นที่สุดขณะเล่นเกมนะครับ ซึ่งแอปพวกนี้จะทำการ disable แอปอื่นๆที่ไม่ใช่แอปของเขานะครับในการรันนะครับอยู่รวมถึง flydigi ด้วยนะครับ flydigi จะถูกแอปพวกนี้บล็อกนะครับ ทีนี้ทำอย่างไรนะครับ แต่ละรุ่นก็จะทำไม่เหมือนกัน แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเราต้องเข้าไป disable มันออกนะครับ โดยลบเกมออกจากใน list ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปิดการทำงานของเขานะครับ ถามว่าปิดการทำงานแล้วเป็นไรไหม ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าแอปพวกนี้ก็แค่ optimize RAM optimize อะไรให้มันเครื่องมันลื่นตลอดเวลานะครับ แต่จริงๆมันก็ช่วยนิดหน่อยนะครับ ทีนี้แอป flydigi เนี่ยมันจะต้องเข้าไป mapping ปุ่ม มันจะต้องรันอยู่ตลอดเวลานะครับ มันจึงทำให้นะครับแอปพวกนี้บล็อกนะครับ ถ้าเรา disable ออกแล้ว เรารีเครื่องสักรอบหนึ่งนะครับ ตัว pop up ก็จะกลับมานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะเจออยู่ในรุ่นSamsung Tab S7 S8 นะครับ หรือ Xiaomi Pad นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการปิดก็แล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ว่าต้องปิดนะครับ หรือถ้าไม่ปิดแล้วมันขึ้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครไม่ขึ้นก็ให้ไปปิดซะนะครับ ครับผมมาถึงคำถามที่ 3 นะครับคำถามที่3เนี่ยค่อนข้างละเอียดขึ้นมานะครับ เพราะว่าจะเป็นเรื่องของการ setting ปุ่มแล้วนะครับ โดยการตั้งค่าปุ่มเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในข้อ 2 นะครับ คือเราต้องใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน flydigi Game Center นะครับ โดยปกติแล้วเขาจะมี preset ให้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราเข้าเกมไหนเนี่ยบางเกมเขาจะมี preset ให้ แต่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งใช้งานนะครับ ให้สร้าง config ใหม่นะครับ กด new นะครับ ทำไมถึงต้องสร้างใหม่ เพราะว่าเราจะได้ไม่งงครับ เพราะว่า preset ของเขาเนี่ยเขาเซตมาแบบค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้ว บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเซตอะไรไว้บ้างนะครับสำหรับใครที่มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เซตใหม่ โดยเริ่มจาก analog ก่อนนะครับ ซ้ายขวา L คือซ้ายนะครับ ส่วน R คือขวา หลายคนนะครับที่เวลา mapping ปุ่มแล้วอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือปุ่มต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ด้วยนะครับ โดยการ touch 2ทีหรือกด setting ตรงนี้นะครับ โดยเมื่อเราตั้งค่านะครับ standard โรงงานเขาจะตั้ง analog ขวาเราไว้เป็น moving นะครับ ก็คือปุ่มเดินนะครับ หรือปุ่มทิศทางนะครับ เวลาเราใช้ analog ขวาในการหันแล้วมันจะกลายเป็นเดินนะครับ ทีนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นมุมมองวิวนะครับ ก็คือ perspective นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือค่า sensitivity นะครับ ก็คือความไวของการหันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะตั้งนะครับ พอเราตั้งค่าเสร็จเราก็มา test ก่อนนะครับ เราจะเห็นวงล้อนะครับว่ามันหมุนอยู่ตรง analog นะครับ ทีนี้เราก็ save นะครับ ผมแนะนำว่าค่อยๆ save เข้าไปนะครับ ทีละปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ เราจะได้ไม่งงนะครับสำหรับคนที่มือใหม่นะครับในการใช้งาน ทีนี้นะครับเมื่อเราเซตเสร็จแล้วเราหันเนี่ยเห็นปะครับ มันจะหันตามนิ้วมือแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้งานจอยครั้งแรกแล้วอนาล็อกขวาไม่หันนะครับ ก็มาตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับเป็นคำถามย่อยอีกเข้าไปอีกนะครับ หันแล้วกระตุกนะครับ หันแล้วแบบติดติดขัดขัดตึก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 นะครับ แบบไม่ smooth เลยนะครับ ปัญหาตรงนี้เกิดจากตรงนี้ครับ ให้สังเกตปุ่มวิวนะครับ คือ analog R นะครับ ค่า sensitivity ตั้งไว้ standard ของค่าแอปนะครับ ทีเนี้ยสังเกตได้ว่า เลข 3 ที่วิ่งวิ่งหมุนอยู่ตรงตัว R เนี่ยครับ ถ้ามันวิ่งไปโดนปุ่มยิง ปุ่มกระโดด ปุ่มเก็บของ อะไรพวกนี้นะครับ มันจะทำให้ไปโดนปุ่มนั้นแล้วตัวละครของเราจะกระตุกนะครับ วิธีแก้นะครับไม่ยากนะครับ วิธีแก้คือเราจะต้องง่ายๆเลยนะครับ back to basic ก็คือ ตั้งค่าปุ่มในเกมนะครับ แล้วก็หลบปุ่มมันซะนะครับ ก็คือลากไปหลบมุมๆนะครับ ให้มันอยู่มุมๆที่สุดเนี่ยเก็บของนะครับ ให้มันอยู่มุมๆที่สุดเลยนะครับ อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน position นิดนึงนะครับ ถ้าใครเล่นค่า sensitivity เยอะนะครับ ก็คือหลบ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 ไปเพื่อให้ position ในการหมุน analog R เนี่ยเขามีพื้นที่ในการหันอะไรได้กว้างขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ จะต้องไม่โดนปุ่มใด ๆ แบบมาบังหรือมาอะไรนะครับ ถ้าเกิดมาบังเนี่ยมันจะเกิดการสะดุดได้นะครับ เพราะว่าคำสั่ง R มันเหมือนเราลากนิ้วไปโดนปุ่มอื่นๆนะ ประมาณนี้นะครับ มันจะทำให้เรากระตุกนิดนึง ทีนี้เราก็ลากปุ่มหลบๆไปซะก็จบนะครับคำถามย่อยที่ 3 นะครับ แล้วถ้าผมเล่นกับ Android นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้จะ gyro ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูกันเลยนะครับ ว่าการ gyro เนี่ย ทำกันอย่างไรนะครับ หนึ่งเลยเราจะต้องตั้งปุ่มใดๆ สักปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มไหนก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็นปุ่ม select นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะตั้งออกมา แล้วก็กด 2 ทีนะครับ ทีเนี้ยคำสั่งนะครับเขาก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ว่าคุณจะเอาให้มันเป็นอะไร เราจะทำ gyro เราต้องเลื่อนมาที่ FPS นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Somatosensory อันนี้นะครับ แล้วเราก็ ปรับ ค่า sensitivity นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือความไว อันนี้แล้วแต่คนจริงๆนะครับ ทีนี้จอยเนี่ยมันขยับยังไม่ gyro นะฮะ เรากดปุ่ม select นะครับ เริ่ม gyro นะครับ นะครับ การใช้งาน gyro ก็ต้องฝึกฝนกันหน่อยครับ แล้วก็ตำแหน่งของเซ็นเซอร์ตัวจับทิศทางของ gyro เนี่ย มันจะต้องจับจอยในท่านี้นะครับหมายถึงว่าต้องขนานกับพื้นนิดนึงนะครับ น้องเขาจะแม่นขึ้นนะครับ ถ้าเราแบบเล่นตั้งอย่างเงี้ย คือมันหลอนเลยนะ เราจะต้องแบบเล่นระนาบนิดนึงครับ เล่นแบบปกตินะครับเนี่ยครับ อีกคำถามนึงนะครับ เปิดโหมดเมาส์ยังไงนะครับ เปิดโหมดเมาส์นะครับ ก็ทำเหมือน gyro นะครับ คล้ายๆกันนะครับ โดยที่เราจะต้องตั้งปุ่มอะไรขึ้นมาสักปุ่มหนึ่ง เดี๋ยวผมทำเป็นสตาร์ทแล้วกันนะครับ เขาตั้ง 2 ทีนะครับ ก็มาเลือกกันที่คำว่าไฟล์เมาส์นะครับ เขาก็จะบอกว่าจะ click to open หรือจะกดค้างเพื่อเปิดมันนะครับ เราแต่สะดวกเลยนะครับ ทีนี้ผมกดตัว start นะครับ นี่ก็จะ gyro ด้วยเมาส์แล้วฮะ อันนี้ก็ต้องไปตั้งค่า sensitivity กันเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันไวไปหรือมันช้าไปนะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลย เราก็จะแบบเป็นโหมดเมาส์ได้ในบางจังหวะนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นโปรจอยก็ต้องใช้โหมดเมาส์เข้าช่วยด้วยนะครับ การตั้งค่ามาโครนะครับ จอยตัวนี้ทำได้หลายรูปแบบจริงๆนะครับ การตั้งค่ามาโครก็ เหมือนเดิมครับ เราจะต้องตั้งค่าปุ่มอะไรก็ได้นะครับ ในบนจอยของเราเนี่ยครับ เดี๋ยวผม สมมติผมตั้งไว้ที่ปุ่ม D-pad ขึ้น อันนี้เนาะแล้วเราก็กด 2 ทีเพื่อตั้งค่ามันนะครับ จะเห็นคำสั่ง macro อยู่ข้างล่างเลย นี่นะครับ ทีนี้เราก็กด edit นะครับ กด add นะครับ เราจะให้มันกดกี่ครั้ง เราก็กด add เข้าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมายคือ d-pad ขึ้นนะครับ 1 2 3 4 แล้วแต่ว่าเราจะได้เท่าไหร่ รู้สึกว่าจะสูงสุดมีสูงสุดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ได้ถึง 10 แล้วประมาณ 10 เราก็มาตั้งค่าตรงนี้อีกนิดนึงว่าเราจะให้มันทำงานเป็น loop แบบไหนนะครับ แบบกดแล้วไปกดค้างแล้วทำงานหรือจะทำงานแบบมีจำนวนครั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามา setting ได้ในเรื่องของ delay นะครับ current action duration นะครับก็คือ delay นั่นเองนะครับ ค่าน้อยเนี่ยก็จะไว ค่ามากก็จะ delay ขึ้น ทีนี้มันขึ้นอยู่กับรูปแบบของเกมด้วยนะครับ ว่าถ้าเราตั้งไวไปเนี่ยบางทีmechanic ของเกมมันไม่ทันนะครับ มันก็จะทำให้กดแล้วเหมือนไม่ติด แต่จริงๆตัวเกมมัน fix ไว้แล้วนะครับว่ามันไม่ทัน ฉะนั้นก็ต้องหาค่าสมดุลของเกมนั้นๆนะครับ เกมบางเกมสามารถ cancel animation ได้ด้วย อันนี้ก็ลองศึกษาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ในส่วนของ macro นะครับ มาต่อกันที่คำถามย่อยต่อไปนะครับ แล้วเล่นกับ มือถือเนี่ยตั้งค่าสั่นได้ไหมครับ จอย flydigi เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถตั้งค่าสั่นกับ การเล่นบนมือถือได้ แต่มันจะเป็นการสั่นที่ไม่ใช่สั่นแบบในคอมพิวเตอร์นะครับ กล่าวก็คือมันจะกดแล้วสั่น ไม่ใช่สั่นตามลักษณะของเกมนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วมือถือเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อเล่น controller แล้วจะใส่ระบบสั่นอะไรเข้ามานะครับ ไม่ว่าจอยไหนต่อเข้าไปเนี่ยมันจะไม่สั่นเลย แต่ flydigi เขาจะใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามานะครับ กดมาที่ More นะครับ แล้วกดมาที่ Vibration ตรงนี้นะครับ ก็จะเจอคำสั่ง Vibration นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมตั้งไว้แล้วที่ปุ่ม RT คือปุ่ม R2 ตรงนี้นะครับ ผมตั้งแบบ hold to trigger นะครับ หมายความว่าเมื่อผมกดจอยจะสั่นนะครับ และผมก็ตั้งค่าความสั่นไว้ สูงสุดเลยนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ เห็นไหมครับว่าผมกดแล้วจะสั่นเลยนะครับ ถ้าเราไปเล่นเกมเนี่ย มันไม่ได้ช่วยให้เราเก่งครับ แต่ว่ามันจะช่วยให้เราเล่นสนุกขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวยิงแนวเก็บเลเวลนะครับ กดปุ๊บมันก็จะสั่นเลย เหมือนเราเล่นบน PC เลย ซึ่งตรงเนี้ยสามารถตั้งได้ด้วยนะครับ สูงสุดเท่าที่แอปจะทำได้นะครับ มีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ เราสามารถ add เข้าไปได้ 3 ปุ่ม แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ เป็นคำถามย่อยของการตั้งค่าจอยเนี่ยครับ หลายคนสงสัยว่าเนี่ยผมเดินเดินอยู่แล้วผมแตะจอไปด้วย มันแตะหลุดนะครับ เนี่ยเดินอยู่แล้วก็แตะจอทีนึง มันหลุดนะครับ เพราะอะไรนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่า flydigi เขาทำแอปพลิเคชันมาในโหมดที่ว่า Flash Play Mode โดยโหมดที่ว่านี้มันจะทำให้คุณเชื่อมต่อแล้วก็เล่นได้ทันทีไม่วุ่นวายนะครับ แต่ว่าการที่จะเล่นแบบให้มันแตะจอได้ด้วยแล้วก็บังคับได้ด้วยในบางจังหวะเนี่ย จะต้องทำการ activate โทรศัพท์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ในคำถามที่ 4 นะครับ ว่าขั้นตอน activate เนี่ยทำอย่างไรและทำแบบไหนได้บ้างนะครับ และก็คำถามย่อยสุดท้ายนะครับ กดซ่อนปุ่มยังไงนะครับ สังเกตได้ว่านะครับเวลาเราสร้างปุ่มเยอะแยะมากมายเนี่ย มันจะมีปุ่มลอยๆขึ้นอยู่จางๆครับ บางทีมันอาจจะบังตาเราได้นะครับ เอาอาจจะไม่เห็นศัตรูนะครับ ก็ ให้ทำการซ่อนปุ่มได้นะครับ มันจะมีลูกตานะครับคำสั่ง hide ตรงนี้เล็ก ๆ เลยนะครับนี่ครับอยู่ฝั่งนี้กดไปปุ๊บหายไปแล้วนะครับมันก็จะไม่บังจอเรานะครับ แต่อันเนี้ยผมแนะนำว่าให้เปิดไว้ก่อนดีกว่านะครับถ้าใครยังไม่ได้ชินปุ่มขนาดนั้นนะครับ และที่ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กับคำถามที่ทิ้งไว้ในข้อ3ก็คือการ activate นะครับ โดยคำถามข้อที่ 4 นะครับ การ activate ในโทรศัพท์ Android เนี่ยทำยังไงนะครับ มีรูปแบบกี่รูปแบบนะครับ ต้องบอกว่ามีทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับ แบบที่ง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดสำหรับผมเองนะครับ ก็คือการใช้สายนะครับ ครับผมสำหรับการ activate แบบแรกนะครับที่ ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ คือการโหลดไฟล์เข้ามานะครับ แล้วก็ใช้สาย Data ของเราเนี่ยเสียบเข้าที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็นะครับ ก็จะไปเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวโทรศัพท์นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราอนุญาตนะครับ แล้วให้เราทำการอนุญาตการถ่ายโอนไฟล์นะครับ ตัวโทรศัพท์กับตัวคอมก็จะ sync ข้อมูลกันเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็กด run โปรแกรมขึ้นมาครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า start activation นะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ มันก็จะมี pop up ขึ้นว่าอนุญาตนะครับ แล้วก็จะขึ้น success แบบนี้คือเสร็จนะครับ แต่ ในที่นี้นะครับ จะต้องเลือกโหมดก่อนนะครับ มาที่โหมดคลาสสิกนะครับ การ activate ต้องทำในโหมดคลาสสิกนะครับ ถ้าต้องการใช้ การแตะจอด้วยนะครับ กดมาแล้วก็เชื่อมต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัวแอปพลิเคชันมันก็จะ auto pair ให้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นคลาสสิกนะครับ อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ ว่าแล้วเมื่อเราเดินแล้วเราแตะจอไม่ได้นะครับ มันจะหลุด ตอนนี้เราสามารถแตะจอได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นจอยได้แบบ 100% เลยนะครับ ไม่มีข้อจำกัดแล้วนะครับ เราจะแตะเราจะทำอะไรได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าเราปลดล็อกระบบของ Android แล้วนะครับ การ activation เนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญของคนที่ชอบเล่นจอยบนมือถือนะครับ ฉะนั้นถ้าใครมีเวลาทำเนี่ยควรทำนะครับ คำถามก็คือถ้า activation แล้วเราต้องทำทุกครั้งเลยไหมนะครับ ต้องตอบว่าไม่ทุกครั้งนะครับ ถ้าโทรศัพท์เราไม่มีการปิดเปิดหรือดับไปนะครับ การ activation ก็ยังคงอยู่นะครับ โทรศัพท์ก็ยังจำค่าอยู่นะครับ แต่ถ้าแบตหมดสักรอบนึง หรือมีการปิดเปิดโทรศัพท์สักรอบนึง อันนี้ต้องย้อนกลับมาทำใหม่นะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับสำหรับผมแล้วคือคิดว่าง่ายสุดเลย ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์เสียบสายปุ๊บ run โปรแกรมกดจบเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแบบที่ 1 ก็คือแบบสายนะครับ และแบบที่2นะครับเป็นการ activate แบบไร้สายนะครับ หรือเรียกกันว่า debugging แบบ Wi-Fi นะครับ ก่อนอื่นเลยเชื่อมต่อจอยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมด current mode มาเป็น Classic แล้วโทรศัพท์จะต้องเป็นเวอร์ชัน11 ด้วยนะครับ หมายความว่า Android 11 ขึ้นไปเนี่ยสามารถ activate แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูกันที่แอปนะครับ แอปก็จะขึ้นแบนเนอร์แดงๆไว้ว่าให้เรา activate นะครับ โดยที่เราจะเข้าเกมอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ จะต้อง activate ก่อนนะครับ กดตามเขาได้เลยนะครับ เลือกเป็น Wireless Activate นะครับ ตรงนี้เขาก็จะสอนเรานะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนะครับ เราก็กด go to setting นะครับ มันจะเด้งมาหน้านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะต้องเปิดการแก้ไขจุดบกพร่อง USB อันบนครับ แล้วก็การแก้ไขจุดบกพร่องแบบ Wi-Fi นะครับ เปิดไว้แล้วก็กดเข้าไปเลยได้เลยนะครับ กดจับคู่ด้วยรหัสการจับคู่นะครับ ก็จะมีเลขขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี pop up แจ้งเตือนข้างบนนะครับ ให้เราใส่เลขให้ตรงนะครับ 107201 นะครับ 107201 นะครับ เราก็กด ตกลงนะครับ มันก็จะขึ้นว่า activation to เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จับคู่ที่เขียนว่า flydigi Lab นะครับ การ activate ก็จะผ่านเลยนะครับ ก็สามารถกดเข้าเกมได้เลย อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ง่ายกว่าสายด้วย แต่มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าบางที pop up ตัวแจ้งเตือนเนี่ยเขาไม่ขึ้นมาให้เรากรอกนะครับ ทีนี้เราต้องไปเคลียร์ cache ในเครื่องนะครับ หรือลองรีโทรศัพท์ดูรีเราเตอร์ดูนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีก็มันจะเออๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบางรุ่นเขาก็จะมี แอปพลิเคชันมีแอปขยะอะไรเงี้ยเยอะนะครับ มันเลยไม่แจ้งเตือนนะครับ อย่างที่ผมบอกใครสะดวกแบบสายแนะนำไปแบบสายดีกว่าง่าย activate ครั้งเดียวโดยที่ไม่ปิดเครื่องเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกก็ลองทำแบบไร้สายแบบนี้ดู ง่ายนะครับ แต่ก็อาจจะมีปัญหากับบางคนนะครับ ทีนี้ผมก็บอกไว้ตามนี้นะครับ ถ้าเรา activate เรียบร้อยเนี่ยก็สามารถเล่นได้แบบ full function เลยนะครับของตัวจอยกับแอปพลิเคชันนะครับ จะตั้งจะแตะจะทำอะไรได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ activation มี 2 รูปแบบตามนี้นะครับครับผมแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับคำถามข้อที่ 5 นะครับว่าตัวจอยเนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อ iOS Android ที่เป็น Native Mode แล้วเนี่ยเราสามารถไปเชื่อมต่อกับ Smart TV ได้หรือเปล่า แล้วก็ Android Box ได้ไหมนะครับ กล่าวอย่างนี้นะครับก็คือสามารถเชื่อมต่อ iOS Android ได้ปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ Smart TV เนี่ยจะได้ในบางรุ่นนะครับ อันนี้ต้องดูว่าตัวทีวีเนี่ยรองรับหรือเปล่านะครับ หรือ Android Box เนี่ยหรือกล่อง Android เนี่ยพื้นฐานเขาคือ Android อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่ยี่ห้อจริงๆนะครับ ก็ลองต่อดูได้นะครับ ในส่วนของการใช้งาน X Input เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าใช้งานกล่อง Android ที่เป็น D Input เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางทีมันถูกสร้างมาเป็น Android ก็จริง แต่ว่ามันแอปมันถูกสร้างมาเพื่อให้ใช้กับมือถือนะครับ มันอาจจะ optimize กันไม่ดีอาจจะ mapping ปุ่มไม่ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าใครมีกล่อง Android หรือ Smart TV เนี่ยจะต้องต่อ X Input หรือโหมด Xbox เข้าไปนะครับ โดยจอยแต่ละรุ่นของ flydigi อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีโหมด X Input นะครับ อย่างเช่น Apex 4 เนี่ยเราก็เลือกไปที่ X Input ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้มันปล่อยสัญญาณไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Bluetooth นะครับ Bluetooth เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Xbox Wireless Controller เลยนะครับ เราก็กด pair ได้เลยตรงๆนะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นจอยเทียบเท่า Xbox แล้วนะครับเราก็เข้าเกมนะครับ อย่างเกม Call of Duty อะไรพวกนี้ก็จะรองรับจอยอยู่แล้ว ก็สามารถบังคับได้เลยนะครับ และใครที่อยากเช็คเกมนะครับว่ารองรับจอยหรือไม่ในระบบ iOS หรือ Android นะครับ สามารถเช็คได้ที่เว็บ Playbackbone นะครับ ซึ่งเว็บนี้เขาจะทำ list เกมไว้ว่าตัวเกมไหนที่รองรับจอยได้บ้างนะครับ เกมไหนที่รองรับเนี่ยเขาจะมีไอคอน App Store กับ Play Store กำหนดไว้นะครับ คือรองรับนะครับ ซึ่งสามารถเช็คได้จากในนี้เลย ครอบคลุมเกมเกือบทั้ง store เลยนะครับ ก็ประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับ ก็มาเช็คกันได้จากตรงนี้นะครับ ในโหมด X Input อย่างที่ผมบอกเนี่ย เนื่องจากการต่อแบบนี้เป็นการต่อแบบมาตรฐานจอ Xbox นะครับ ฉะนั้นไม่ว่าจอ Xbox เนี่ยจะเล่นกับเครื่องไหนได้ ตัวนี้ก็จะเล่นได้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วยังมีคำถามที่อยากจะรู้เนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วก็หรือจะมีน้องทีมงานเข้ามาตอบให้นะครับ ก็ทิ้งๆกันไว้นะครับ บางคำถามผมอาจจะคิดไม่ถึง บางคำถามเพื่อนๆก็อยากจะรู้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็ทำให้ลองให้ ก็ถ้ากระแสตอบรับดีนะครับคำถามเข้ามาเยอะเดี๋ยวผมจะทำในฉบับของ PC ด้วยนะครับ ใน PC ก็จะเป็นตัวโปรแกรม flydigi Space Station นะครับ โอเคครับ แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อย่างที่ผมบอกนะ part 2 นะครับ ก็คือการ setting กับ PC ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า